สวัสดีครับ นี่ก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับหญ้าแพรกที่มี น้ำค้างคุมอยู่นะครับ สวยเลยฮะเย็นอากาศเย็นนะน้ำค้างสายแล้วนะครับ ก็ยังมี หญ้าปกคลุมอยู่ มีน้ำค้างติดอยู่ใบหญ้าปกคลุมทำให้ดูสวยมากนะครับ แล้วผมก็เจอว่าหญ้าแพรกนี่มี นี่ฮะ ผมเข้าใจว่าเป็นดอกหรืออะไรสักอย่างนะ สมัยเด็กๆก็เอามาเด็ดเอามาแล้วเอามาตีกัน นะครับ ตีใครขาดก็แพ้เอาประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นเขาเล่นกันเด็กๆเขาเล่นกันนี่ปกติก็หาไม่เจอแล้วครับนานๆจะเจอสักอันหนึ่งนี่ก็มาเจออยู่ตรงนี้ นะครับก็เลยถ่ายให้ดูนะครับนี่ฮะ เรียก ไก่โต้งมั้งไอ้หงอนไก่หรืออะไร <laughs> ผมจำชื่อไม่ได้แล้วมันเด็กแล้วสมัยเด็กๆเลยฮะหงอนไก่ สวัสดีครับ